สำหรับคนที่ซื้อเลขแปดไม่ทันแล้วกันนะคะให้เฉพาะเฉพาะคนที่ซื้อเลขแปดไม่ทันแล้วกันเนาะ <_ d ata> เพราะว่าเลขแปดมันค่อนข้างที่จะที่จะอั้น่ะนะคะมันอั้นเยอะไปเราก็จะเดี๋ยวขอยัเขียนไว้ก่อนว่าสูตรสองแล้วกันเดี๋ยวมันจะมีแบบดราม่าดราม่าดาจใจกลัวกลัวดราม่าเนี่ยนะคะทุกคนอ่ะทุกคนค่ะอุ้ยทำไมคอมเมนต์ไม่ไม่ขึ้นเลย ฝากกดแชร์ให้สนิดหนึ่งนะคะรัฐบาลไทยเนะี่ยจริงๆคือปล่อยไปตั้งแต่วันที่18แล้วนะคะซึ่งมันก็อาจจะแบบว่าเกิดกระแสะเลข8นะคะ8ดฟีเวอร์มากๆเลยนะคะมันเป็นแบบว่าเลขแ8ดนะคือค่อนข้างที่จะดังมากๆมันก็เลยกลายเป็นว่าคือแบบหลายๆคนก็อาจจะบ่นกันว่าเอ๊เลข8ดนะมันจะซื้อทันไหมอะไรไหมนะคะซึ่งจริงๆก็คือสูตรที่คำนวณมาตั้งแต่แบบ อสองสอง,สองวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราก็จะใช้สูตรเดิมที่เอามาคำนวณกันก็คือเลขแปดนะคะซึ่งมันก็จะมีความคล้ายๆกันแหละทุกคนคะ่ะนะมันก็จะมีความคล้ายๆกันอันนี้ก็ต้องแฮชแท็กไว้ก่อนนะว่างดราม่าทุกกรณีนะงดราม่าทุกกรณีสกลัวมากเลยสําหรับรัฐบาลไทยอันนี้คือต้องเขียนไว้ก่อนว่าเป็นสูตรสองฝากกดแชร์ด้วยนะฮะซื้อทันได้ครบทุกแปดครับอาจารย์ไอติมโอ้ยเลิศน,นะฮะเลิศม,มากนะ ประมาณอ่าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คนที่ซื้อเลขแปดได้ก็จะประมาณประมาณห้าเปอร์เซนตเนาะเพราะว่าเลขแปดมันค่อนข้างดังมากๆเลยนะะคําว่าเล,เลขแปดดังเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าคือถ้าถ้ามันไม่มาคือมันมันก็ไม่มาเลยนะเออถ้ามันไม่มาก็คือตุยเย่ก,กันทั้งประเทศเลยนะออรานะคาแต่ถ้ามันมาก็ถือว่าโอเคบางคนก็คือคนหมู่มากก็อาจอาจจะไม่ได้กันก็เลยก็เลยลองลองใช้อีกอีกแนวทางหนึ่งที่มันเป็นแนวทางที่ อเอามาเป็นตัวทดแทนหรือชดเชยสลับเลขแปดที่บางคนอาจจะแบบว่าอุ๊ยไม่มีโอกาสได้ลุนเลขแปดเลยอะไรอย่างนี้นะคะต้องบอกก่อนนะว่านะคะต้องมาค่ะสักแปดจริงๆก็แบบสูตรสองก็ได้แปดแปดอยู่นะเออสูตรสองก็ได้แปดแปดอย่างเงี้ยนะแต่ก็ต้องตัดเลขแปดออกก่อนเนาะอันเนี้ยไลฟ์สดนี้คือตัดเลขแปดออกก่อนเลยสมมุตินะสมมุติว่าเราตัดเลขแปดออก เลข8จะไม่มีอยู่ในพจนานุก,กรมสมมตินะคะเลข8จะไม่มีอยู่ในพจนานุก,กรมแล้วลองเอาใบแนวทางตัวนี้ไปไปไปเสี่ยงโชคดูถ้าใครที่ซื้อทันนะคะก็เลขที่ให้เน,นี่ยนะคะสาหรับสาหรับใบแรกก็ยังคงชอบ8อยู่เหมือนเดิมนะคะยังไงก็คือมั่น,นใจว่ายังไงก็คืองวดเนี้ยมันมี8อยู่แล้วมั่นใจนะคะมั่นใจอยู่แล้วว่ามีมีมีแแต่เราจะมาลุ้นลมไม่ได้ เราจะพลาดที่เราเราเราจะไม่ซื้อหวยเลยเนี่ยงวดเดียวมันมันมันไม่ได้เพราะาใจเราจะขาดเราจะไปซื้อเลขแปดแล้วมันเจ้ามือมันไม่รับนึกออกไหมคะในเมื่อเราจะซื้อเลขแปดแล้วเจ้ามือมันไม่รับมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ซื้อเราไม่ได้ลุน้นใจมันจะขาดวิญญาณจะออกจากร่าง <c oughs> วิญญาณมันจะออกจากร่างให้ได้เลย นะคะวิญญาณมันจะออกจากร่างให้ได้ให้ได้เลยเพราะว่าเราสื่อเลขแปดไม่ได้มันจะตายมันจะลงแดงนะคะมันทุรนทุไลายมากๆเลยเพราะว่าคือจ้ามือแบบปิดลับเลยมันกลายเปว่าคือเราก็อารมณ์เสียเสียจ่อมือเพราะว่าจ้ามือไม่รับแปดอะไรอย่างนี้นะคะเออมันก็จะลงแดงแบบอาการที่แบบว่าคนเลิกเล่าเลิกยาเลิกบุหรี่เลิกอะไรมันจะลงแดงมันจะตายมันจะซักดิ้นซักงอทุกคนมันเป็นฟิวนั้นนะคะมันเป็นฟิลนั้นนะฮะ มันอารมณ์เสียมากเลยใครพูดไม่เข้าหูปุ๊บตบบ้องหูเลยเพราะว่าฉันซื้อเลขแปดไม่ได้มันเป็นฟิลนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคือมีทางออกให้กับคนที่จะลงแดงใกล้ตาย <c oughs> ขอใช้คำนี้นะคะเออเพราะว่าแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าคือมันไม่รับแล้วแม้กระทั่งคนที่ให้เองก็จะไปตบบ้องหูเจ้ามือมันก็ไม่ได้เพราะมันมัน,ม,นมันไม่รับเพราะว่าอาจั์ไอติมเองก็ซื้อไม่ได้นะคะเดินทางตั้งแต่ กรุงเทพมหานครไปจนถึงโคราชเลขแปดก็คือเกลี้ยงแผงแล้วนะคะเออมันก็ไม่ได้เหมือนกันตัวจันเอทิมเองก็จะลงแดงตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะต้องมาหาตัวที่มันชดเชยนะคะสำหรับคนที่ซื้อเลขแปดไม่ทันใครซื้อไม่ทันบ้างกดหนึ่งมาหน่อย <c oughs> ใครซื้อไม่ทันบ้างกดหนึ่งมาให้ดูหน่อยคะ่ะนะคะเออแนวทางใหม่วันนี้ จะตัดเลข8ออกจากใบสูตร2ทั้งหมดเลยแต่จริงๆมันมันก็คำนวณได้88อยู่นะสูตร2ก็88นะสูตร2ก็88เธอแต่ว่าคือในเมื่อ8มันทำพิษกับเราเราก็จะต้องแบบนะ,ะอ่ะซื้อเลข8ปดไปได้ลองตัวนี้ดูนะคะลองตัวนี้ดูสูตร2ใบที่2นะคะเพราะฉะนั้นคือแฮชแท็กไปให้ด้วยว่าสูตรสองสำหรับคนที่ซื้อเลขแไม่ได้โอเค ัดเลขแปดออกไปตัวเด่นรองของอาจารย์อติมในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถ้าหล่มเจ้ามือให้ยับเลยก็คือเลขสามถ้าแปดไม่มานะคะตายยกเข่งนีเลยนะคะมันจะตายกันทั้งประเทศไม่ได้ <laughs> แต่ยังไงก็ชอบแปดนะคะ แต่ยังไงมันก็ต้องชอบแปดอยู่แล้วนะคะแปดคือที่หนึ่งแปดคือผัวคนแรกคิดง่ายๆนะคะทุกคนขานหนึ่งพันหร้อยคนดูแปดคือผัวคนแรกนะคะแปดคือผู้ชายที่เราชอบคนแรกใบนี้คือใบที่เป็นผู้ชายที่เราไปตกหลุมรักคนที่สองเผื่อใจไว้เจ็บนะคะผู้ชายคนที่ผู้ชายคนแรกเราอาจจะนกไปภาษาการเทยคือนกนะคะ ภาษากระเทยคือนกนะคะเราพลาดไปเราอาจจะไม่ได้เขาเขาอาจจะเป็นเดือนมหาลัยนะคะเราอาจจะเป็นหางเครื่องนะคะเราอาจจะเป็นคอนโวยเราอาจจะจับผู้ชายคนนี้ไม่ได้เราลองเปิดใจดูนะคะกับคอนโวยดูนะคะก็คือเลขสามนะคะเออนะฮะเราลองเปิดใจดูกับผู้ชาย คนที่สองนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนขับวินอยู่หน้ามหาลายัยนะคะเดือนมหาลายัยอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เดือนมหาลัยมาครอบครองลองเปิดใจพี่วินมอเตอร์ไซค์หน้ามหาลัยดูนะคะอาสูดสองเปรียบเสมือนเป็นวินมอเตอร์ไซค์หน้ามหาลายัยนะคะ เราเจอเขาทุกวันเราไม่เปิดใจวันนี้ลองเปิดใจดูส <c oughs> ามหนึ่งสามสี่สามห้านะคะใครว่าฉันให้เลขเยอะนะนะคะเลขแปดได้บ่นกันเพิ่ๆบ่บบบบบบนกันว่าอันแล้วอันแล้วอันอันแล้ว,ลวเลขแปดซื้อไม่ได้หรอกคะ่ะอันหานะซื้อที่ไหนก็ซื้อไม่ได้หรอกค่าอันมากเลยคะ่ะนะคะ ก็ลองเปิดใจเลขสามดูสามหนึ่งสามสี่สามห้านะคะถ้าเลขสามมันอั้นอีกก็ลองวอลองวดต่อไปลองงวดต่อไปนะคะจบที่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะจบที่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะไม่มีแล้วค่ะนะคะเดือนมหาลัยปล่อยตั้งแต่วันที่สิบแปด นะคะเจ็ดแปดเจดแปดแปดอันนี้คือสูตรหนึ่งชอบเลขแปดเลยรีบปล่อยแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าหกแปดเจดแปดแดเก้าใครซื้อได้ยินดีด้วยมีลุ้นมีโชคเตรียมตัวรับเงินนะคะอันนี้เป็นเดือนมหาลัยในเมื่อเรานกแล้วเรานกแล้วเขาไม่มองเราแล้วนะคะเราก็มาเปิดใจให้วินมอเตอร์ไซค์จบที่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะไม่มีคนพเนจรใต้สะพานลอยนะคะ นะคะเอออะใครชอบสามใครชอบสามคะซื้อทันค่ะอาจารย์ซื้อทันดีมากอาจารย์จุดทูบวันไหนคะจุดแล้วได้สี่หกเก้าจุดทูบได้สี่หกเก้าค่ะแต่ว่าขออนุญาตฟันเลยแล้วกันนะคะฟันเลยแล้วกันฟันที่เลขสามคะ่ะนะคะเออเลขสามจะเป็นตัวที่กู้ชีพเรา นะคะเออเลขสามคือจะเป็นตัวที่กู้ชีพเราเลขสามคือจะเป็นตัวตลบหลังมันนะคะอพวกเจ้ามือทั้งหลายมันกำลังแบบใจชื้นอยู่นะคะว่าเลขแปดดังมากยังไงยังไห้เลขแปดมาแน่นอนอ่าเลขแปดผ่าครึ่งจ้านะคะอ่ะใครชอบเลขสามพิมพ์ว่าชอบมาใครชอบเลขสามพิมพ์ว่าสามรวย ตัวที่จะฟันให้วันนี้นะคะทุกคนขานำไปที่สามห้านะคะสองสามห้าสามหาสองสามหาทะเบียนลถเลยค่ะนะคะสองสามห้า่ลืมห้าสองสองสามห้าคือตัวที่ชอบมากๆเลยนะคะทุกคนคะ่ะชอบมากๆเลยสามรวยทุกคนคอมเมนต์ก่อนที่เราจะไปหลับไปนอนกัน